สักไรผมวันที่2ค่ะ ตื่นมาหน้าก็จะดำประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าหน้าดำขนาดนี้คิดดูว่าหมอนจะดำขนาดไหนนะคะ ดูมือค่ะ มือดำทั้งเล็บทั้งมือเลยนะคะ แค่จับก็ดำแล้วค่ะ ไม่ได้ดำข้างเดียวนะ ดำสองข้างเลย หน้าก็ดำดูหัว หัวก็คันนะคะ เราอดทนกันขนาดนี้ เรามาดูผลลัพธ์กันนะ ว่ามันจะได้ยังไง จะรอดหรือไม่รอด จะติดหรือไม่ติดสำหรับคนผมมัน ผมมัน ผมน้อย ผมร่วงนะคะ เรามาดูกัน วันนี้ได้เวลาสระผมแหละ เดี๋ยวไปสระผมแล้วก็ ดูผลลัพธ์ ว่าจะติดไหมนะคะ แต่ว่าสระครั้งแรกสีอาจจะออกไม่ค่อยหมดนะ เราคงต้องสระแบบ 2-3 ครั้งอะถึงจะรู้ว่ามันติดหรือไม่ติดอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าสระครั้งแรกอะสีอาจจะยังติดอยู่ แต่อย่างน้อยอะ มันสามารถล้างสีล้างยาชาได้ไงแบบ ณ ตอนนี้ผมก็เหนียวแข็งแล้วก็ คันหัวแล้วก็หน้าก็ดำนะคะ ตื่นมาแบบ ไม่รู้ตัวเลยว่าหน้าดำ เดินมาที่กระจก อ้าว หน้าดำขนาดนี้เลยเหรอ ไม่คิดว่าจะดำขนาดนี้ วันที่2ดำกว่าวันแรกนะคะ วันแรกไม่ดำขนาดนี้ วันที่2สีน่าจะเริ่มแบบ ร่อนแล้วอะ ร่อนเยอะแล้ว ก็เลยแบบ ดำกว่าเดิมไง เดี๋ยวเราไปสระผมแล้วก็มาดูกันนะคะว่ามัน จะโอเคไหม ไปก่อนนะ ล้างหน้าก่อน บ๊ายบายค่ะ